การทำงานของเครื่องซิลหรือรีดร้อน หลักการทำงาน คือเขาจะใช้สายพานทนความร้อนสองเส้น ด้านในจะมีฮีตเตอร์อยู่ประมาณ สี่ชุด ก็จะมีปรับความร้อนแล้วก็ปรับความเร็วของสายพาน ปรับความร้อนที่ต้องการและปรับความเร็วของสายพาน เพื่องานที่สมบูรณ์ ส่วนระบบการปรับจูน สายพานเส้นข้างบนน่ะจะมี มอเตอร์ปรับ roller แกนสายพานหรือเป็น เอ่อเป็นเพลาฮะเราเรียกภาษาภาษาง่ายๆก็คือเป็นเพลา เพลาตัวเพลาสายพานจะสามารถ ปรับเปลี่ยน เวลาที่สายพาน เอียงไปทางซ้ายหรือเอียงไปทางขวา ซึ่งจะทำให้สายพานขาด ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเช่นสายพานเลื่อนมาฝั่งนี้ สายพานเส้นบน เลื่อนฝั่งนี้ แล้วสายพานจะมาแตะกับ limit switch นะฮะ แล้วก็ทำให้ตัว control มอเตอร์ control ซึ่งจะ ปรับให้ แกน roller สายพาน เอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อจะให้สายพาน เปลี่ยนทิศทาง ภายในเครื่องจะมี มอเตอร์ control ปรับทิศทางสายพานอยู่สองตัว คือสายพานเส้นบนและสายพานเส้นล่าง ส่วนด้านหลัง ก็จะเป็น เพลา หลักคือ จะไม่สามารถปรับได้ แต่จะมี สปริงที่ดึงเพลาเพื่อปรับความตึงของสายพาน ทั้งตัวบนและตัวล่าง ส่วนมอเตอร์ที่ ขับ speed ความเร็วของสายพานจะมี ขากลไกที่เวลาที่ผ้าติดหรือ เกี่ยวกับสายพานมีปัญหา เขาจะปลดล็อกอัตโนมัติเพื่อหยุดการทำงาน กรณีที่สายพานวิ่ง ออกนอกเส้นทางจะมี limit switch ตัวหนึ่งที่ ตัดระบบการทำงานทั้งหมด ตัว limit switch ที่ป้องกันสายพานวิ่งออกนอกเส้นทาง ที่จะตัดระบบมีทั้งหมดสองตัว ส่วนหมุนตัวปรับนี้เอาไว้สำหรับบีบผ้าให้แน่นก่อนที่จะออกจากเครื่อง ครับ โดยรวมแล้วเครื่อง ก็จะทำงานอยู่ประมาณนี้ ขอบคุณมากครับ